เนาะมาต่อกันอีกเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เนาะ พบพ้อกับช่องบ่าวแสน ชาแนล เด้อพี่น้อง เนาะยังอยู่ อ่าบ้านเรือนชานของทาง พ่อตู้โจยเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหลังจากที่ เนาะซื้อดินดอน วัดแทกเนาะอ่ามอบเงินมอบคำหรือว่ามอบกรรมสิทธิ์ให้ทาง พ่อตู้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามีใบซื้อขายมอบใบกรรมสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าถือว่าดีอกดีใจกับทาง พ่อตู้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้เนาะอ่าเป็น ดินของทางพ่อตู้เพิ่นแล้วเนาะมอบกรรมสิทธิ์ให้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าดีอกดีใจกับทางพ่อตู้เพิ่นหลายๆเด้อบาดนี้พี่น้องเด้อ เอาทางสร้างเพิ่นก็กำลัง อ่าใส่สียัวอ่าขึ้นข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะรวดเร็วพอสมควร เอาหลังจากนั้นก็เดี๋ยวสิถามไทยกับทางพ่อตู้เพิ่นอีกเทื่อหนึงก่อนเนาะว่าเพิ่นสิ ดีมุกดีใจส่ำใดพี่น้องเอ้ยเนาะได้ที่ได้ทางเป็นของตัวเองเด้เนาะ ไว้เนาะสร้างมันเฮ็ดกันเนาะ
แม่นไว้
เออ
เลย
สั่งของแท้
ใส่เติมเติมเติมเลย
ใส่ขาวแล้ว
ใส่ได้มุงมื้อนี้แล้วจักอีเนาะ
เราจะให้แล้วมื้อนี้
แม่นแม่นแม่น
มุงนี่ได้
พอตู้โจ้เองจะขึ้นมื้อนี้เราอ่ะ
เออ โว้ย
เราจะขึ้นมื้อแรงเลยเราเอานะ
บ่ได้บ่ได้
เนาะสบายดีเด้อเนาะ
อ๋อสบายดีสบาย้ดี
โอ ยโดยโดย <laughs> เอามาต่อกันอีกเนาะ
โดยโดยโดย
อ่าหลังจากที่ว่าซื้อที่ดินที่ดอนเนาะซื้อที่ที่ทาง เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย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 
อ่าวัดแทกกะ อ่าบ่ยากปานใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันกะ <coughs> พื้นที่เฮามันเรียบอยู่แล้วเนาะ
อืมแม่นแม่นแม่นมันเรียบอยู่แล้ว
อ่ามันเรียบอยู่แล้วเฮาก็มีแต่เอาแมสแทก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 ไปได้เลยก็
มันเด้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยให้เด้
เรียบร้อย อืม
มีแต่ว่า
เดี๋ยวจังพังรักไม้บ่แหละอันนั้นเฮาตอกไม้ไว้ซื่อ
แม่นแม่น
อ่าถ้ามีรักมีหยังก็จัง
นี่นี่นี่เสาเสาที่เพิ่นตัดไว้นี่ น่าจะได้อยู่เออเด้ๆ
อ๋อเสานี่บ่ได้บ่
มันเป็นไม้แดงเด้
อ่าไม้แก่นด้วยเนาะ
ไม้ไม้แดงกับไม้จิกมันก็สุดยอดเลย
เออเอาไม้ไม้แก่นๆด้วยนะพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่นไม้แดงกับไม้จิก
อีกอย่างเพิ่นก็แบบว่า
ให้เราขุด ให้ทางเบาใช้พ้นเพิ่นถมเลยก็ได้ขุดเลยก็ได้ เนาะ
บ่แบบว่าอีกอย่างเพิ่นก็แทกเสมอมันก็เลยง่าย
อืม อื
เออแม่นมัน
ม
สิบห้า สิบห้าเนาะ
สิบห้ามณฑล
สิบห้ามณฑล
กับอีกอย่างเพิ่นก็เว้า
แม่น
สิบห้าคูณสิบห้า
เข้าใจกันมาก่อนน่ะนะ
อืมเราเข้าใจกันมา
อ๋อ
บางคนเว้าบ่เข้าใจบัดเวลามาอันอันนี้เพิ่น
ก่อน
อยากยับไปยับมานะก็
แม่นแม่น
อืม
มีเดะ
เอาพี่น้องเอ้ย
แม่น เพราะว่ามัน
ถือว่าทางอันดินก็เหมาะเนาะมันอยู่เธอ
อืมมัน
อยู่ทางพอดีเลย
หน้าทางเนาะแต่คือว่าทางเจ้าของดินเพิ่นก็ อะลุ่มอล่วยให้กันน่ะนะคือว่าเพิ่นก็อาศัยซึ่งกันและกัน ปกติเพิ่นก็ว่าบ่ได้ดอกอันราคานี้นะ
แม่นแม่น
เพราะว่าที่จริงหาแรกๆหาคืออันคือเว้าแหละเพิ่นอยากให้ปลุกอยู่ซื่อๆแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้อยากคงอยากขายแต่ถ้าเอ่อถ้าทางเราแบบว่าต้องกำชับว่าเวลาปลุกเรือนขึ้นนี่สิบ่ได้ม้างหั้นนะ
เราด้วย
บอกว่าซั่นแหละก็เลยว่าเอาเอาเอาสิเสียไปตั้งขายหยังให้เลาหั้นนะ
แต่ว่าเราเฮ็ดได้เฮ็ด
ตั้งขอเนาะ
เราได้ปลูกได้เฮ็ดให้เลาแล้วก็บ่อยาก
อือกระเทินว่าได้เฮ็ดนะ
บ่อยากม้างเนาะเราก็นะ
แม่นๆบ่แสนแม่นๆๆบ่อยากม้าง
ให้เป็นของลาวเป็นสิทธิ์ของลาวเบิดเลยทั้งทั้งเรือนทั้งดินเลยแหล้วเนาะอ่า
อืม ถูกต้องโอ้ไผก็อยากอยู่เวลาปลุกแล้วไผสิอยากม้างเนาะ
อ่า โอ้เนาะผู้สิได้ก็บ่ธรรมดาเนาะ
<chuckles>
เสียเงินหลายเติบได้
เออ
เออ
เสียเงินน่ะนี่ก็บ่แม่น
นี่เนาะ
ปลูกปลูกแล้วสิม้างก็บ่รู้สิไปไสอีกเนาะว่า
ธรรมดา เออ มันก็ส่ำเฮ็ดลิ้นเฮ็ดม้างแล้ว
เออ
นะ
อันนี้แค่นี้เราเฮ็ดใบยั่งยืนเป็นที่เรียบร้อยเด้มอบกรรมสิทธิ์ให้เพิ่นแหละ
อื ม โอ้แม่นๆมันอนาคตมันบ่แน่นอนคือคือเว้าหั้นแหละเนาะ
อืม
แม่นแล้ว
มันยากโอ้มันคือคือปัญหาใหญ่เลยแหละเรื่องที่ดินนี่บ่ว่าจะครอบครัวเรือนใดเนาะขนาดเอื้อยน้องเองก็ยังญาติกันที่ดินคือเราเว้าหั้นแหละ
แต่น้องยังผิดกันเนาะ
โดย
แม่นแต่ว่าปัญหานี่เราเฮ็ดนี่ถูกต้องแล้วนี่
อืม
เอาตามแบบอันตามกรอบเลยนะแบบว่าอันตีตราประทับตราในบ้านเลยหยังแบบว่ามัน
โดย
มันเป็นดินแล้วก็มันโกงก็บ่ได้อีกบัดนี้
ว่า อ่า
บ่มีไผเว้าไผแล้วบัดนี้
และใบตัวนี้เป็นตัวยั่งยืนถ้าว่าอ่าเราได้เฮ็ดใบซื้อขายเรียบร้อยแล้วถ้าว่าอ่าทวงคืนทวงหยังก็เราบ่ได้เนาะเพราะว่าสิทธิ์อยู่กับตัวนี้แล้วอะนะ
นั่นแหละ บ่ได้แล้วมัน มันก็
มีหลักฐานเนาะ
เออมัน
แม่น
มันเงินมันขาดโตแล้วก็ว่าแม่นนะแต่ก็มีไอ้เกี่ยวกับว่าเพิ่นว่าเวลาขายนี่เพิ่นสิบ่ให้ขายให้ไผใดถ้าอยากขายแท้ๆก็ขายกลับคืนให้เพิ่นเจ้าของดินน่ะเพิ่นก็
อืม อื ม
มีข้อกำหนดไว้ว่าซั่น
บ่แล้วก็ อืม
เออเออ
อืมๆ
ให้เจ้าของเขาคืน
เออๆเออๆ
ในราคาส่ำนี้เพิ่นเว้าหั้นนะ
อา
ถ้าว่าอยากขาย
บ่ขายเนาะบ่ขายพี่น้องเอ้ย
เออบ่ขายแล้ว
อ่าบ่ขายเด้อซื้อเป็นของเรา
ชื่อแล้วบ่มีขายได้บัดนี้
เออซื้อแล้วบ่มีขายเดะ
บ่มีขาย
บ่มีให้ขาย
มีแต่สิซื้อต่ออีกแล้วเนาะ <laughs> มีแต่สิซื้อเพิ่มแหล้วเนาะ
เออแม่นๆๆๆ
แม่น
เออ
<laughs> บ่ขายแล้วเนาะ
บ่มีขายได้ก็ชื่อแล้วบ่ให้ขายได้พี่น้องเอ้ย
เออ
ก็สิบอกเพิ่นอยู่กำชับเพิ่นอยู่บอกของประตูแหล้วว่ามีให้อยู่จนแก่จนเฒ่าชั่วลูกชั่วหลานเลาพู้นแหละ
แม่นมันก็ อืม อืม
อามันก็อันนั้นแหละ
แม่นแม่นบ่ได้แล้ว
เพราะว่าเออมันที่ดินมันก็
เพื่อเพิ่นสิช่วยนี่ก็บ่แม่นง่ายเนาะ
แต่ราราคานี่อั่นส่ำนี้ต่อไปมื้อหน้ามื้อในมันสิไปนับไปซังสี่ล้านเนาะ
อืม โอ้ยเนาะ
อา
ดินมันก็แฮ่งเป็นราคาไปมื้อหน้า
ก็เปรียบเปรียบเสมือนว่าอันเดี๋ยวนี้มันก็ยังบ่ได้นะสี่ล้านหั้นน่ะอันนี้คืออะลุ่มอล่วยให้กันซื่อๆแม่นบ่ว่าแซ่น
แม่นแม่น
และที่จริงอะเพิ่นก็อาศัยกันมานานแล้วหั้นนะ
มันก็ต่างช่วยกันเนาะ
แม่นๆๆๆ
เออ
เพิ่นก็นี่แหละอันเพิ่นออกมาแต่ทางบ้านในเนาะเพิ่นออกมาอยู่แล้วมาขออยู่ดินลาวนี่แหละอา
อื ม
แล้วกลายเป็นว่า
เออๆมาแล้วก็
ปักฐานเนาะ
เฮ็ดตัวนี้ขึ้นมาแหละใกล้สิแล้วแหละตัวนี้อะจั่งม้างบัดนี้เนาะ
โดยโดย
ถ้าว่าม้างตัวนี้ออกปึ๊บนี่แฮ่งกว้างแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
แม่นแล้ว
ถ้าถ้าบ่ม้างก็อ่าหรือว่าสิเฮ็ดดีๆก็เฮ็ดเป็นเรือนครัวเรือนหยังก็โอเค
นี่บ่บ่มันบ่
มีแต่สิได้ม้างแหละบ่อนเก่ามัน
สภาพมันนี่บ่บ่บ่
เอาไม่เจอมันเกะกะหน้าบ้านอีกเนาะ
บ่เป็นตาไว้
เออๆแม่นๆๆๆ
มีแต่เราม้างออกแล้วเราจั่งมา
ตั้งมาพี่
เฮ็ดใหม่ปรับปรุงใหม่บัดนี้นะ
เออ เออปรับปรุงใหม่ก็ได้
อ่า
ถูกต้องถูกต้อง
เพิ่นว่าสิเกาะเอาใน
มัก
เพราะว่า
โพนนี่แหละ
เออ
เบิ่งสภาพสังกะสมกะสีมันบ่โอเค
เออแม่นๆๆ
อา
เดี๋ยวเวลาก็ให้บ่าวไสพลอนามัยเนาะหลังจาก
แม่น
เออ
นี่แล้ว
พู้นแหล้วตอนนี้มันก็ยังบ่ทันได้แล้วแหล้วเราจั่งค่อยเก็บค่อยกวาด
แม่นๆ
แม่นหลังจากที่เพิ่นแล้ว
ไป อนามัย
แม่นๆๆ
แหละ
ไปเรื่อยๆอา
คอยเฮ็ดคอยไป
อ่า
แต่ก็เป็นมื้อนี้ก็เป็นเรื่องราวอ่าที่ดีแบบว่าคือว่าดินก็พร้อมกันเรือนก็แล้วพร้อมกัน
เฮ้ยก็ยุคยุคมื้อนี้เลยแม่นบ่
โอ้ย เออ
หากันยกมาเศร้านี่เลย
แล้วหลังจากที่ว่าคุยแล้วว่าเออเป็นที่ดินเป็นของเจ้าอะนะ
อ่าว่าเปิดไมค์เพิ่นเปิดแล้วบ่ลืมจักนี่โอ้ยลืมตกใจเบิดข้อยก็ได้
ก็ยกขึ้นเลย เออ
ว่าไว้แล้วลืมเปิดไมค์ไว้เนาะ
<laughs> เออ
เออ
กลับคืนมาเว่าคำพูดเก่ามันบ่มันบ่คือเก่าเด้อเนาะ
เออ โอ้ยเอาเรื่อยนะ
เออ แม่นๆๆๆๆ
เอออยากเอาเรื่อยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ
เอ้อ
ยจังว่าโอ้ดีใจนำเพิ่นดีใจนำเพิ่นว่าซั่นเด้
อืมดีใจนำประตูเพิ่นเนาะ
แม่นๆดีใจแรง
แล้วว่าบ่แซนก็มีแต่จักหน่อยสิไปออกไปเบิ่ง
อืมทางไกลหยังผาแต้
อ่าผักกาดตาดมาให้เพิ่นไว้เนาะ
ผากระตาด อืม
อ่า
แล้วก็อยากให้ซื้ออันน่ะมางบประมาณทำบ่พรก็ก็อยากให้ซื้อสังกะสีมาให้เพิ่นเลยแบบว่าออกเทื่อเดียวให้มันได้สองอย่างเอามาได้บ่บ่แซ่
อ๋อสังกะสีบ่น่าจะได้อยู่มั้ง
เอาขึ้นเทิงเนาะ
อ่า
เอาขึ้นเทิงพระกระจาดนะจะบ่เสียรถเสียน้ำมันเจ้าน่ะนะ
ได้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  อ่า
กระเทินไปแล้วก็เอามาเลย
ๆโดยโดย
แบบนั้นมันแล้วง่าย
อ่า
เออ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะออกไปเบิ่งเนาะ
แม่น
อ่าๆออกไปเบิ่งก่อนว่าสิแนวใดหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะอืมจะเกเข้ามาเลยก็ได้บ่เป็นหยัง
โดยๆๆๆ แม่นๆๆ
อืมโอ้เนาะไปเดี๋ยวบ่ซั่นสิเข้าไปหาประตูเพิ่นก่อนเด้อ
โดยๆๆๆอันนั้นก็เข้าไปหาประตูโดยขอบใจเด้อขอบใจทางช่องว่าแสนคือกันขอบใจหลายโดยๆสู้ๆโดย
เออเดี๋ยวขอบใจหลายๆเนาะ โดยโดย <laughs> โดยโดย เอาสู้ๆเนาะ มาส่องบ่ล่ะเว้าแอนเนาะ โดยโดย
เว้าล่าสายบุญคุณธรรม
พี่น้องเอฟ ซี เนาะ
โดย
ทางช่องบ่แซนติดตามไปเด้อ
โดย
ช่องน้อยๆเนาะพี่น้อง
ช่องน้อยๆคือกัน
<laughs>
สู้ชนคือกันนี่แหละ
ช่องน้อยๆคือกันบ่แสนกะ <laughs> เพราะตัวนี้ช่องบ่แสน
สู้กัน
Channel ตัวนี้เออ
อ่า นี่ก็คือที่ใหญ่กว่าช่องบ่แอนนี่ดอก
โดย โอ้ย <laughs> ไปเด้อพรเด้อ
ครับสบายดี
<laughs> กำลังถามไทยทั้งบ่าวด่าเพิ่น
โดยโดย
<laughs> ไปขนาดเนาะสิแล้วแหละโอ้
ไว้สั่งเฮ็ดไว้สำหรับเลย
อืม มีแต่ท่ามุงนะบัดนี้ว่าพอ
แม่นผ้ามุง
เออ
กับใส่ผ้า
ใส่ผ้าเนาะ
มื้ออื่นจักว่าสิขึ้นบ่จักเพิ่นว่า
เพิ่นสิขึ้นเลยเพิ่นว่ามื้ออื่น
อ๋อ ล้วนดีเนาะ
นี่มื้อแรงเราอ่ะรอมื้อเช้าเราอ่ะ
แต่ว่าอันนี้แหละนี่เซลนี่สิพากันหามนี่
อยากย้อนมันหายมันมันเอียง
ใช่ เป็นจั่งใดก็
เออเออมันบ่ตรงกับทางนะทางมันมันจะเป็นสามเหลี่ยมทางนั้น
อ๋อ
สิย่อเลย
มันตรงไปเช่าตรงมัน
แต่ว่าอ่าเขาเคลื่อนไหม
อ่า
เออ
ตอนนี้เนาะตอนใหม่บ่ละ
<laughs>
ถ้าใส่ไม้ก็สิหนัก
เออโอ้ยาวคักเนาะไม้เพิ่นนี่เนาะ
แม่นแล้วว่าบ่แม่น
แม่แม่เอียง
อืม
เพราะว่า
เขาต้องเบิ่งแบบทางแม่
เดี๋ยวเข้าไปหาทางประตูมันก็เด้อว่าพรเด้อโดย
แต่อยากให้มันตรงมาสิสมมุติหน้ามาพี่อยากให้มันตรงมาเลยเนาะให้มันเอียง
มา อ๋อไปไปโอ้ทางลูกชายเพิ่นก็หากับข้าวกับน้ำสู่สร้างกินพี่น้องเอ้ยเนาะสร้างจักคนเลยอ๋อยกกับข้าวพี่บ่ โอ้แต่งใหม่ทีมงาน <coughs> เอา โอ้ยไอ้แท้นี่
แล้วแกเอาใช้ไปนอน เนาะก็ต้องไล่คนเนาะเตาเตา
ยังประตูน่ะคือถือไว้ที่เลยน่ะ
โดยว่าสิกินข้าว
จะกินข้าวบ่
โดย
อ๋อ เออประตูมันจะกินข้าวก็
ว่ากินข้าว
เอาจะกินข้าวบ่ประตู
โดยกับป้า
อื
ป้าเบ้าแซงชื่อมาให้กินนี่แหละนี่แหละ
ม
โอ้ขอบใจน้ำเพื่อนนี่แหละแซงมาให้นี่โดย
อ่า ซื้อซื้ออัน อ่าปิ้งปลากับอัน
โดย
อ่าอิหยังก็กินนี่ อ่า
แล้ว น้ำส่ง
ประตูไปไปนั่งให้คุณปะอ่ามัน อืมนั่งอยู่เรื่อยเลยพี่น้องเนาะเห็นมานั่งมองนี่มันมันนั่นนี่ นี่นี่มองนี่ ขออนุญาตคุยกับประตูกันก่อน
กับกี้ก็เบื่อ
<laughs> เห็นว่าประตูมาพี่มาพี่ อ่าอ่า พี่พี่มาพี่ประตูมาพี่อีก เออมาพี่ แล้วมานั่งพี่มานั่งมาแทนพี่ เฮ้ยนั่งขึ้นมาอีกโอ้นั่งพี่นั่งพี่ เออ นั่นแหละเนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเนาะ
เดี๋ยว
ดีใจบ่ประตูวันนี้
โอ้ดีใจแห้งแล้วลูกเอ้ย
อืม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 
แห้งแห้งเลย
อืม ดีใจแห้งได้เป็นที่เป็นทางตัวเองแล้วเนาะวันนี้
โดยโดยโดย
อ่า
คำว่าตาเห็นหุ่งนี่คือสิ เนาะ
โอ้ย
คักแล้วรูปไล่รูปไล่อยู่แล้ว
โดย
ฟ้าจะขึ้นบ่ประตู
โดย แต่พอจัดให้เขาไว้พอจะขึ้นนอนเลยนะ
อยากนอนเฮือนใหม่บ่
โดย
เออตอนนี้นอนหลายปีแล้วเนาะ
โอ้เบื่ออะไรลูกเอ้ย
<laughs>
เบื่อไม่ให้ตึงตังตึงตังเนี่ย
อยากไว้กับพี่ก็ได้บ่เผยจะเออ
อืม
ยังบ่ฮ้อนแดดปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็ยังบ่ทันได้พากันเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่เฮาขึ้นมาในการเดินทางมาในการใช้เวลา อ่าหลายเติบอยู่เนาะประมาณชั่วโมงปลายๆเนาะ
โดย
อ่าชั่วโมงกว่าๆพี่น้องเอ้ย พอขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วก็สิอีกจักหน่อยบ่แสนสิออกไป อ่าซื้อผ้ากระจาดมาให้เด้อ
โดยโดยโดย
ซื้อผ้ากระจาดก็เลยตะปูแหละพี่น้องเอ้ย
กับเสียมกับเสียมนี่
เป็น อ่าเสียมบ่
โดยข้างน้อยยังเชียร์หยา
เออ อ๋อ
ให้มันแปลน
อืมอืมอืม
โดย
เสียมเนาะมันมีเสียม
โดย เอาตัวแบนๆค่ะ
ต้อง ตัว เปๆใหญ่อะเนาะอ๋อได้ได้ได้
โดย
อ่าๆเสียมตัวนี้เสียใหญ่มันเป็นเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย โอ้เป็นที่ของตัวเองแล้ว
อืม
ดูโลดบัดนี้เนาะ
ดูแลเบิ่งพอเฮ็ดแต่เช้านี่พุ่นคือว่าโอ้ลูกบ่ใช้เงินราคามันสิได้บ่บ่จะเป็นแล้วลูกก็ดีใจพอดีใจพ่อ เสีย เอ้ยกองสามกองสามกองตอนแรกจะพอเฮ็ดอีก
<laughs> เออบ่ได้เด้เนาะ
เออ
เออรถคันอ่าบ่งามๆว่าซั่นเดี๋ยวมันมาสิขูดบ่
อ่ะ รถคัน เออรถ โดยรถใหม่ๆไปคูดเขาลงเข้าป่าหาพอตาบอดอยู่เพิ่นก็จะได้หักแพงคือว่าพ่อก็รู้เรือให้แปลงพยายามให้เขามาได้ว่ะ
<laughs> ขอบใจขอบใจหลายๆบ่ตู้เอ้ยเนาะ
พ่อก็ลูกดีใจโดย โดย
เออถือว่าที่ทางนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้พ่อตู้เอ้ยเนาะ
โดยโดย
มีแต่รักษาตัวนี้ไว้
โดยโดย
เออบ่ให้มันเปื้อนมันมันอิหยังจักอย่างเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย อืม โดยโดย
เอ่ออ่าหลักนั้นก็บ่ได้เราจั่งขุด
โดย
ขุดอันใส่หลักใหม่
โดย
อ่าใส่หลักใหม่เด้อพ่อตู้เด้อ
โดย
ใส่หลักใหม่แล้วก็อ่าเฮ็ดแล้วมันยังบ่ทันมีรั้วมีราวก็
อืม โดย
จั่งว่ากันใหม่ตัวนั้นเนาะเรา
โดย
เอาแบบเอาหลักไว้ก่อนเนาะ
โดย
อ่าแล้วจั่งว่ากันใหม่ตัวนั้นน่ะ
โดย
แต่ว่ายังแต่เรื่องน้ำนี่เนาะเรื่องน้ำนี่
โดย โดย
มีงบเข้ามาแล้วบ่ประตู
เออในบ้านหมดแน่นอน
บ่อันน้ำเจาะนี่ได้
เออพวกผู้เห็ดนี่ในบ้านนี่ก็ได้
มีมีแม่นบ่
มี
ราคาเท่าใด
ราคาสี่ล้าน
สี่ล้านถ้วนเลยบ่
เออบ่หันเดี๋ยวนี้บ่จักแล้ว
อืมบัดไฟฟ้าเด้ซะ
เอาล่ะไฟฟ้าบ่มีไฟฟ้าพอลูกอันพอบ่มีไฟฟ้าก็ยาลูกเอ้ยขมุกขอบใจได้ทำนี่ก็พอใจแล้วพอก็ให้มันได้น้ำอาบก็พออืม
เออ บ่มีไฟฟ้าก็อย่าแม่นบ่เนาะ
โดยเออ
อืม
อาศัยตัวนี้ก็ได้พอโดยหุงมีดอกหนึ่งโอ้คัก
เท่านั้นบ่หุ่งแล้วบ่ แพงบ่ไฟฟ้า
ไฟฟ้าแล้วมันเขาแพงลูกเอ้ย
เท่าใดบ่ตุ
โอ้จังแล้วเขาเข้ามาก็สองสามล้านพู้เออมีมีเงินอยู่แล้วลูกเอ้ยเห็นแล้ว
อื ม
อาสมีก็พอขมุกขอบใจแล้วพอก็ดีบุกดีใจหลาย
อื ม คะแนนว่ามีน้ำใช้มีน้ำใช้มีหลอดไฟเท่านั้นก็โอเคแหละเนาะ
อืม โดยมีน้ำใช้ก็พอใจ
อา <laughs>
เออ
เอ้
ไฟฟ้าบ่มีก็อย่า
ย อาๆๆ
โดย
บ่เห็นหุ่งจักหน่อยสิไปมือจุ่มอันเสียบใส่หูไผปลั๊กไฟไว้เนาะ
โดย
<laughs> เอ้ยเนาะเออกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
พอก็ลูก กำลังว่าสิกินนั่นแหละ
กำลังว่าสิกินข้าวบ่
โดยอืม
เออได้หยังล่ะกินน่ะ
โอ้ได้ป้าใช้ก็ซื้อมาตอนนั้นแล้วกินนี่ก็
อื ม
กินนะ
ปลาดุก
ปลาดุกพัน
อ่าๆอ่ากับ
สามสี่โตกับปลาปิ้งได้
อ่ากับ กับกับมัน
อืม
อ่าปีกไก่เอ้ยขาเป็ดเนาะ
โดย
อ่าขาเป็ดพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
ซื้อมาให้ประตูเพิ่นพอได้
อืมน้ำสอง
กินหั้นนะน้ำ
น้ำ
น้ำในได้ไว้ให้ช่างเพิ่นเด้อ
น้ำน้ำก็สองแท็กโดยโดย
เออไว้ให้ช่างเพิ่นกินเนาะ
โดยโดย
อ่ากินนำกันนั่นแหละประตูเอ้ย
โดย
มีแต่ส่ำนั้นแหละพี่น้องเนาะทางบ่แสนก็
อืม
อ่ามาถามความรู้สึกประตูเพิ่นเนาะ
ซื้อให้พอแล้วโทรศัพท์ตั้งโต
อ่า ฮะ
เชื่อ
โทรศัพท์
โตพอได้โทรหาลูก
บ่ได้มีบ่ได้มีโทรศัพท์บ่เดี๋ยวนี้น่ะ
บ่มี
อืมตั้งโต๊ะก็ประมาณสองแสนปลาย
โดย
สองแสนห้าเนาะหรือว่าสามแสน
คือมาตอนพอได้
อา
คิดฮอดลูกอย่าโทรหาลูกว่าอยู่ไส
อา
โทรหาไผหา
โทรหาบ่าวแสนนี่แหละ
บ่าวแสนนี่บ่
โดย
อืมเอาแบบว่าบ่ได้บ่ได้ว่าแต่เอาเอาแบบโทรศัพท์ตั้งโต๊ะเนาะ
จะเป็นห่วงพ่อ โดย
อืม เอาไปตั้งโต๊ะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้เอาแบบว่า อ่า สัมผัสหน้าจอเอาพอได้สื่อสารกันได้เนาะ
โดย
อืม
พอได้โทรหาถ้าเคยยายเจ็บเป็นเอ็นโดนโทรหา หาอย่างถ้าเพิ่นบ่มีเงินมีคำเนี่ยโทรขอนำบ่าวแสนนี่แหละ
โดยโดย <laughs> เออ ว้ายลูกคนนั้นบ่แสนบ่มีให้แล้ว
<laughs> ก็บอกขอบใจหลายๆนะท่านทุกๆคนที่บ่ได้ออกสื่อกันขน้อยยังบ่ฮู้จักชื่อชื่อจัก
<laughs> เออ
กำบ่ได้
เออ
ขออภัยขอโทษนำ
หลายท่านเนาะ
โดยโดยโดยหลายฐาน
เออผู้ใหญ่ทางบ่พรเพิ่น
เออ
จื่ออยู่บ่
บ่ เพราะว่าพรเพิ่นก็
จื่อบ่
เออยังบ่าวพรก็ลงเรื่อยๆได้จังได๋บ่าวแสนบ่เห็นบ่คือว่าว่าบ่าวจอยก็จำได้จ้ะบ่าวแสนก็จำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเออ
<laughs>
นี่
เออโดยโดย
เออ
เอามีแต่จั่งซั้นแหละบ่ตู้เอ้ยบ่ก็บ่ได้มีหยังใดมีแต่มาถามไถ่เพิ่มเติมแล้วก็ทางเราสิออกไป
อืม
เบิ่งผักกระจาดก่อนเด้อ
โดยโดยโดย
อ่าเอาดีใจนำเด้อบ่ตู้เด้อ
โอ้ดีใจหลาย
อืมโดยโดยโดย
โดยโดย
เออให้ประตูกินข้าวก่อนเนาะจักหน่อยเป็นลมเด้อประตูเอ้ย
โดยโดย
เนาะ
โดย
อ่าจักหน่อยเป็นลมเด้อบ่บ่ได้กินข้าวเนาะ อ่ามามาให้ประตูกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบ่ยังบ่มีเตียงนั่งเนาะประตูเนาะ
โดย
เอ่อ บ่ได้นั่งไปตามร่มตามเงานั่นแหละไปก่อน
บอกว่าให้หยังว่าซื้อสากผมว่าเถอะ
อืมลืมได้ข้อยก็ เออเนาะบ่เป็นหยังสาดก็ เออเดี๋ยวเราจั่งเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ลืมซื้อว่าก็
ไปเอาหน้าดอยนะเดี๋ยวนะ
ใส่เติมเติมแล้วพู้นน่ะพี่น้องเอ้ยทางน่ะสร้างก็ลุยล้วนดีแล้วเนาะเฮ็ดไวดี อืม อือๆ
แก
เออ โอ้อันนี้ไม่อันนี้นี่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป อาโธ่เนาะ คักหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าถือว่าใส่ข้าวใส่สีนัวไปที่ห้อยหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้ออืม งามหลายงามหลาย ไว้พอสมควร <laughs> สองคนเนาะเฮ็ดนี่เนาะสองคนบ่ เออ ไวอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสร้างเฮ็ดก็ไวดี
ออกแน่อะ
เออ โดยพี่น้องเอ้ย
แซ่สบายดีเด้อบ่แซนเด้อ
เอ้า สบายดีทางว่าแอน กำลังรอเบิ่งเฮือนเพิ่นอยู่เนาะ
อ่า ไวเด้
เออใส่ข้าวใส่สีหยังเนาะใส่สีม่วงหยังเรียบร้อยเลย
ไวอีหลี
ไวขนาดเลย
เนาะมื้อเช้านี่
ยอมมื้อเช้านี้มื้อนี้สี่โมงเลย
สิมุง
เออจะเอาแล้วแลงนี่บ่จักเนาะ
แม่นคือทางประตูเราอะเรา จะขึ้นเลยได้เราแล้วบ่แล้วก็จะขึ้นแล้วอะ
<laughs>
เอาตรงไปปูเลยป้าแป้นซื่อๆแบบว่าบ่ตอกก็ได้เราอะ
อืมโอ้ยเนาะ
อ่า
ใจเย็นบ่ตู้เอ้ยเนาะ
<laughs>
<laughs>
อ่า
จะนอนอยู่รอบกว่านี้เนาะ
แม่นแม่น
เออแล้วเพิ่นเฮ็ดได้ส่ำนี้เด้
แม่นก็ถือว่าเพิ่นไวอยู่ได้นี่
อ่าจักหน่อยก็ได้นอน อืม
ไวแล้วก็ใหญ่อยู่เนาะพอได้อยู่
ใหญ่ๆ พอดีใครก็ดีกว่าเก่าหลายเท่าเลยแหละ
แม่นดีกว่าเก่าหลายเท่าอีหลี
อืม ไม้เพิ่นก็มีแต่เส้นงามๆเนาะ
แม่นๆไม้เพิ่นก็ได้นี่แหละนี่นะ
อืม เออๆยาวดีเนาะไม้เพิ่นเนาะ
แม่นไม้สี่เมตร
เออ
แต่บ่ได้ต่อเลยมันได้ต่อแต่ทั้งอ่าข้าวมันทางขี้ยอมบ่ได้ต่อ
โดย ยิงตรงเลยเนาะ
โอ้
อ่าไปใส่เดี๋ยวว่าแซนสิออกไปเบิ่งพากระจุมกระจาดก่อนว่าสิจั่งใดเด้อ
โอเคโอเค
เอ้ยมาแก้มาไว้เพิ่นเลยว่ามื้อเพิ่นจะสร้างเพิ่นเฮ็ดก็เฮ็ดไปโลดอะนะอย่าว่าเรามาบ่ท่วงบ่ทันมันไกลเด้
แม่นๆเพิ่นจะบ่ได้ท่าเราเนาะเผื่อเรามาเนาะ
เนาะ โดยโดยเพิ่นจั่งบ่ท่าเรานะ เดี๋ยวออกไปเบิ่งก่อนเนาะ
อ่าขอบอกขอบใจหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ
โดยโดยโดยขอบใจหลายๆเด้อว่าแอนเด้อ
ขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ
โดยโดย <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไปทางบ่แสนก็สิได้ ขอตัวไปก่อนเนาะบัดนี้เนาะลำลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย <coughs> ติดตามเบิ่งนำกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลำลาไปก่อนเนาะฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้บ่แสนแน่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปก่อนแล้วเนาะสำบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เออที่เราเป็นไงแม่น